ครับสวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับ วันนี้ให้ดูเคสแผลปานนมนะครับเนาะเคสนี้ก็เต้านมไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าค่อนข้างมีไขมันที่หนานิดนึงนะครับแล้วก็มีไขมันที่รักแร้ด้วยอันนี้ตัด 5 วัน5
กี่วันคะหมอคะ
วัน
ก็คือเป็นแบบซ่อนแผลไร้ถุงระบายเลือดนะคะ
ดูเลยนี่แผลนมนะครับอันนี้ก็ดูดที่รักแร้ไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยเรียบเข้าทรงดีอย่างเงี้ย5 วันไม่ช้ำเลย
ไม่บวมไม่ช้ำ5 วัน อันนี้หมอนัดมาทำแผลเป็นการเปิดแผลครั้งแรกใช่ไหมคะ
แค่ทำแผลเฉยๆเลย
ค่ะ ไม่มีอะไรเนาะ เช็คแล้วแผลแห้งดีใช่ไหมคะหมอดูคะ
เช็คแผลดีเรียบร้อย
สอบถามค่ะ คนไข้ของหมอตู่หลังการผ่าตัดทุกคนเนี่ยเขาต้องมีเตรียม normal saline เตรียมนู่นนี่นั่นมาทำแผลเองไหมคะ
เจ็บอะไรทั้งสิ้น
ก็คือ
แผลไม่ต้องยุ่ง
แค่เอาตัวมา
แผลไม่ต้องยุ่งหมอดูแลเอง
หมอดู <laughs> ก็คือแค่เอาตัวมาที่โรงพยาบาลมาตามนัดใช่ไหมคะ
ทำตามที่บอกอยู่
สิ่งที่สำคัญที่หมอตู่อยากเน้นย้ำก็คือคนไข้ต้องมาตามที่หมอนัดใช่ไหมคะ
มาตามที่นัดแล้วก็บอกให้ทำอะไรก็ต้องทำ
ก็คือทำปฏิบัติตามรับรองผลลัพธ์ออกมาคือดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ
ใช่รับรอง ไม่มีปัญหาแน่นอน
แต่ถ้าแบบขอลองนิดๆนั่นหน่อยเนี่ยหมออาจจะช่วยไม่ได้ถูกไหมคะ ถ้าแบบแหกกฎ
มีพวกชอบลองของก็มี
<laughs> แต่มันก็แบบแก้ไม่ได้เนาะคนไข้ก็คิดว่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีมันพลาดไปแล้วมันแก้ยาก
ค่ะก็คือ
แต่ถ้าให้ทำตามที่เราบอกรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ขออนุญาตสรุปเน้นย้ำคือมาตามนัด แล้วก็ปฏิบัติตามคำที่หมอแนะนำทุกอย่างเนาะ
ใช่
ซึ่งในแต่ละครั้งหมอก็จะอธิบายว่าควรจะทำแบบนี้ ควรจะทำแบบนั้นใช่ไหมคะ
ดูแลอย่างเรื่องแผลไม่ทำอะไร
โอเคค่ะ
ดูแล
ค่ะ ขอบคุณค่ะ